สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนบอลทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับเจอหน้าเรา สาม คนกับบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของโลกลูกหนังนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของ สอง นักเตะดาวรุ่ง
อืม
ครับ
ฟอร์มดีของทีมชาติอังกฤษนะครับที่ติดทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยด้วยวัยเท่ากันเลยนะ
ครับ
สิบแปด ปีเท่านั้นเอง
อือฮึ
นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงจอร์ดอนซานโชกับคาลัมฮัสสันโอดอยนะครับว่าอนาคตของทั้งสองคนนี้
ครับ
ครับ
ควรที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรืออยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันต่อไป
อืม
ใช่ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ทีมชาติแล้วทั้งคู่ก็ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติชุดนี้นะครับบรรดาสื่ออังกฤษก็ชื่นชมจาดอนซานโชเนี่ยไม่ได้เพิ่งติดครั้งแรกเคยติดมาก่อนหน้านี้แล้วก็โชว์ฟอร์มดีเขาเคยชมไปแล้วส่วน
อืม
ใช่ครับ
โอดอยเนี่ยเพิ่งติดมาแล้วอายุเท่ากับซานโชสื่ออังกฤษยิ่งทวีคูณเรื่องของการ
อืม
จริงจริงๆอายุเนี่ยอ่าซานโชจะแก่กว่านิดนึงนะครับเข้าวัยสิบเก้าแล้ว
ชื่นชมเลย อืม
แต่เดี๋ยวแก่เดือน
แก่เดือนนะ
แต่เดี๋ยวปีนี้ปลายปีฮัสสันโอดอยก็จะสิบเก้าตามมาแต่ปลายปีนะ
ครับ ใช่ใช่
อืมคือเป็นรุ่นเดียวกันแหละนะ
ครับ
ครับ
รุ่นใกล้เคียงกัน
ใช่ ยู สิบเจ็ด ที่คว้าแชมป์โลกมาด้วยกัน
อืมอืม
นะครับ ก็มีโอดอย มีซานโช มีพวกฟิลโฮเดนเนี่ย
ครับ
อืม
โฟเดนเนี่ย คือพวกนี้เป็นรุ่นเดียวกัน แล้วก็ไปสร้างประวัติศาสตร์มานะครับ
เออแล้วสื่อเขาก็ไปถามโอดอยด้วยในระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับว่า
ครับ อืม
รู้สึกยังไงที่มีข่าวย้ายทีมพวกนี้นะครับโอดอยเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเนี่ยรักการได้ลงเล่นแต่เขาก็ไม่ใช่คนประเภทที่ไม่มีความอดทนเขาทราบดีว่าบางครั้งจำเป็นต้องรอโอกาสแล้วก็หวังว่าโอกาสเนี่ยมันจะมาจากนี้มากขึ้นเรื่อยๆอ่า
ครับ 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 ผมว่าพอพูดมาเชิงนี้นะ
อืม
ลึกๆแล้ว
ครับ
โอกาสที่จะอยู่กับเชลซีต่อเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับถ้าดูจากแค่บทสัมภาษณ์อย่างเดียว
อืมอืม ครับ
อืม
แต่อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกครับ เมื่อซานโชไปเปิดตลาดที่บุนเดสลีกาซะแล้วไปเปิดตลาด
จริงครับ
อืม
แบบว่าได้ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องด้วย ซัมเมอร์มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองอย่างเลยสำหรับโอดอยนะ
อืม
อืม
ครับคืออย่างในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นน้อยคนนัก
ครับ อืม
นะครับที่เป็นนักเตะอังกฤษแท้ๆไปค้าแข้งต่างแดนแล้วได้รับโอกาสในการติดทีมชาติชุดใหญ่
ครับ
ครับ
มีแหละแต่น้อย
อืม
นะคือทางซานโชเนี่ยอย่างที่ฟุตบอลวิสเปอร์เขายกเรื่องของบทวิเคราะห์มาเขาบอกว่าการไปค้าแข้งต่างแดนเนี่ยอย่างที่โค้ชแอคบอกนี่คือการบุกเบิก
ครับ
ครับ
เป็นการบุกเบิกแนวทางใหม่สำหรับนักเตะดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนะครับที่ต้องการติดทีมชาติชุดใหญ่เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องค้าแข้งในอังกฤษนะถ้าหากคุณไปอยู่
เออ
อืม
กับสโมสรต่างแดนแต่ ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอคุณก็มีโอกาสติดทัพสิงโตคำรามได้
ครับ คือเขากำลังเทียบนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในปัจจุบันนะครับ
ครับ
อย่างแฮร์รี่เคน
อืม
เดเล่อัลลี่ ราฮีมสเตอร์ลิง หรือว่ามาคัสแรชฟอร์ดเนี่ย กว่าจะติดทีมชาติแล้วก็เป็นตัวจริงเนี่ยต้องเริ่มไต่เต้าจากการเป็นตัวจริงในสโมสรให้ได้ก่อน
อืม
ใช่
พอเป็นตัวหลักในสโมสรในประเทศได้คราวนี้ก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ แต่เคสของคาลัมฮัสสันโอดอยมันอาจจะแตกต่างออกไป เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้เชลซีในเกมลีกซีซั่นนี้เลย
ครับ ถูกต้อง
นะครับ มันก็เลยทำให้เกิดข้อเปรียบเทียบว่า เอ๊ะ หรือการย้ายไปอยู่บุนเดสลีกา
อืม
เหมือนกับที่จาดอนซานโชย้ายไปอยู่โบรุเซียดอร์ทมุนด์
อืมอืมอืม
อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าหรือเปล่าสำหรับเจ้าหนูโอดอย
คือเขามียกตัวอย่างเรื่องราวของทีโอวอลคอตเนี่ยนะนี่คือ
อืม
อืมอืม
คนที่ติดทีมชาติและอายุน้อยที่สุดตอนนั้น สิบเจ็ดปีกว่าๆ
ครับ
ตอนนั้นก็มีคนสงสัยว่าเฮ้ยเด็กไปเปล่าที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่ตอนนั้นถ้าเราลองลองย้อนไปดู ถ้าไม่นับว่าเคสอยู่กับทีมใหญ่แล้วขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ได้นะครับ
ครับ
เคสอยู่กับทีมเล็กอย่างตอนนั้นอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันใช่ไหมครับวอลคอต อ่าก็ได้ลงเล่นเป็นตัวหลักบ้างแล้วกับเซาท์แฮมป์ตัน คืออย่างน้อยคุณต้องได้รับโอกาส
อืม
เป็นตัวหลักกับสโมสรมาก่อนแล้ว แต่ในเคสของโอดอยเนี่ย
อืม
อ่าในยูโรป้าได้ลงเล่น แต่ในฟุตบอลลีกเนี่ยได้ลงเล่นไป หนึ่งร้อยสิบเก้า นาทีมันแปลกมากๆตรงนี้แหละ
ครับ นี่ดูได้จากสถิติอันนี้เลยนะครับ
ครับ
อายุพอๆกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เหมือนกันแล้ว แต่จำนวนโอกาสลงเล่นต้องยอมรับว่า
อืม
เจ้าหนูจาดันซันโชที่ไปอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ย ลงเล่นไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสาม นาทีในลีก
ครับ
ขณะที่โอดอยแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นาที
อืม
ถ้านับรวมทุกรายการเจ้าหนูซานโชเนี่ย สองพันสามร้อยสิบสาม นาที ในขณะที่โอดอย เจ็ดร้อยสามสิบ นาที ซานโชยิงไป เก้า โอดอยยิงไป สาม ซานโชแอสซิสต์ไป
ครับ
สิบสี่ ส่วนโอดอยแอสซิสต์ไป สาม
ใช่ครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นเยอะเนี่ย มันก็มีโอกาสได้โชว์ผลงานให้แกเรธ
ครับ
เซาเกตได้เห็น
อืม
อืม
สิบสี่ แอสซิสต์เนี่ยทุกรายการนะครับ ถ้านับแค่ในลีกอย่างเดียว สิบสอง แอสซิสต์ นี่คือจำนวนที่มากที่สุดเท่ากับ ลีโอเนล เมสซี่
อ๋อ
เป็นไปแตะระดับ ลีโอเนล เมสซี่ได้เลยนะครับ
อืม
โอเคแหละว่าคนละลีกจริงๆจะมาเทียบกันโดยตรงก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าตัวเลขเท่ากันเนี่ยก็ต้องยกย่องกันแหละนะ
อืมครับคือสิ่งที่บทวิเคราะห์ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ของฟุตบอลวิสเปอร์ต้องการสื่อคือแนวทางของทั้งสองคนแตกต่างกัน
ครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
โอดอยเนี่ยเป็นแนวทางนักเตะทีมชาติอังกฤษในยุคยุคเก่า
อืม
อ่า
ที่มีโอกาสลงเล่นกับทีมใหญ่ภายในประเทศไม่เยอะ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ไม่เยอะแต่ได้โอกาสสอดแทรกเป็นตัวจริงบ้าง
ครับ
ก็ได้รับการ เรียกตัวมาติดทีมชาติอังกฤษ
อืม
ในขณะที่ซานโช่เนี่ย เป็นแนวทางใหม่
ครับ
อืม
คือการย้ายไปเป็นตัวหลักให้กับสโมสรต่างแดน
อืม
ได้ลงเล่นต่อเนื่องได้ลงสนามเป็นตัวจริงและที่สำคัญคือ ต้องมีผลงานที่มันจับต้องได้ต้องมีผลงานที่มันน่าประทับใจด้วยคุณถึงจะถูกเรียกมาติดทีมชาติ
แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือถึงแม้ว่าซานโชตอนนี้ไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นตัวหลักแล้ว
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่มันคล้ายกับโอดอยก็คือถ้าอยู่กับทีมใหญ่
ครับ
ในอังกฤษอย่างเชลซีหรือว่าแมนซิตี้เนี่ยสองทีมนี้มักจะให้โอกาสดาวรุ่งไม่ค่อยเยอะ
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นทีมที่มีความต้องการสูงกว่าทีมอื่นๆในอังกฤษเลย
ใช่ เชลซีในช่วงหลายปีหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ด้วยความที่ ปีปีหนึ่งตั้งเป้าต้องอย่างน้อยมีแชมป์บ้างหรือว่าอย่างน้อยต้องไม่หลุด top four จะให้โอกาสเด็กคนหนึ่งมันยากมากเลยนะ
ถูกครับ
แล้วก็หรือว่าอย่างแมนซิตี้เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ว่าพวกเขาพยายามสร้างทีมเพื่อให้เป็นทีมระดับ ยู เอฟ่าแชมเปี้ยนลีก
อืมอืม
คว้าแชมป์ ยู เอฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้
ครับ
นี่ก็เป็นทีมที่ ทำให้ซานโชนี่แหละไม่ได้รับโอกาสที่แมนซิตี้ ทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกมานี่แหละ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เขาก็คงตัดสินใจแล้วว่า
อืม
คุยกับดอร์ทมุนด์แล้วว่าไปที่นั่นเขาจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง
อืมอืมอืม
อืมคือลองมองอีกมุมหนึ่งถ้าปัจจุบันนี้ซานโชยังอยู่กับแมนซิตี้เขาอาจจะไม่มีวันนี้ก็เป็นไปได้
อืม
ถูกครับ
ครับ
อาจจะไม่ได้รับโอกาสเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษก็เป็นไปได้
อืม
นะ
ใช่ครับ
คำถามต่อมาถ้าเป็นแบบนี้เส้นทางของซานโชเนี่ยกำลังไปได้สวยเลย
อืม
ครับ
นะครับไปอยู่กับดอร์ทมุนด์ลงเล่นต่อเนื่องยิงประตูได้แอสซิสต์ดีแล้วโอดอยหรือแม้กระทั่งฟิลโฟเดน
ครับ
สองนักเตะที่ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกกับทีมใหญ่เนี่ยควรจะเลือกเส้นทางเดียวกับซานโชหรือเปล่าเพื่อ
ครับ อืมอืม
ครับ
โอกาสในการเป็นตัวหลักทีมชาติในอนาคต
ครับนะก็เรื่องนี้นะครับก็ถ้าเกิด
อ่า
อยากจะได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยบางทีการย้ายทีมมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแต่ว่าบทวิเคราะห์ของ
ครับ
Football Whisper เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆถ้าเกิดคิดจะย้ายทีมอ่ะจะมองเคสของจาดอนซานโชคนเดียวไม่ได้
อืม
ครับ
ต้องมองเคสของบราฮิมดิอาซซึ่งย้ายจากแมนซิตี้ไปอยู่กับเรอัลมาดริดปรากฏว่าไปแล้วไม่ได้รับการการันตีว่าจะให้เป็นตัวจริง
ครับผม ครับ
ตอนนี้ได้ลงเล่นไปแค่แปดนาทีเท่านั้น
โอ้โห
แปดนาทีนะไม่ใช่แปดนัด
ครับ
แปดนาทีนะครับ
นี่คือจุดที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
อืม
กับจอร์ดอนซันโชแต่เรามองได้ว่าจอร์ดอนซันโชเลือกทีมถูกนะ
ครับ
เลือกไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว คะแนนตามหลังบาเยิร์นยี่สิบเจ็ดแต้ม
อืม
ไปในทีมที่ไม่ได้คาดหวังว่า คุณ จะต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ทันทีทันใด
ครับ
แต่พร้อมให้โอกาสลงเล่นในขณะที่ดีอาร์สเรารู้กันอยู่ว่าไปเรอัลมาดริดเนี่ยเขาต้องคาดหวังคุณมากกว่าแค่
อืม
คุณจะต้องก้าวขึ้นมาให้ได้คือคุณต้องเล่นให้ได้เลยถ้าคุณจะเป็นตัวจริงซึ่ง
อืม ครับ
อย่างที่เห็นได้ลงเล่นไปแปดนาทีครับ
โอ้โห
อืมอันนี้คือหัวข้อแรกนะครับคือย้ายได้
อืม
ย้ายได้แต่ต้องย้ายไปทีมที่การันตีว่าคุณจะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอด้วย
ดูลู่ลมให้ดีก่อน
ซึ่งซึ่งมันก็น่าคิดนะว่าเอ้ย
เออ
ครับ
บาเยิร์นมิวนิกก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
อ่า
คือถ้าวัดกันถึงระดับยุโรปบาเยิร์นมิวนิกคือทีม top five ของยุโรปเลย
ครับ
เออ และแบบเนี้ยเขาจะการันตีตัวจริงให้โอดอยหรือเปล่า
อืม
คือแน่นอนว่าริเบอรี่แล้วก็ร็อบเบน
ล็อบเบน
ครับ
น่าจะ retire หรืออย่างน้อยก็ย้ายออกจากทีมแต่น่าจะ retire แหละสองคนนี้ออกจากทีมไปก็จะเป็นโอกาสของพวกรุ่นใหม่ที่ถ้าซื้อไป
อืม
ก็มีโอกาสที่จะได้ไปเป็นตัวจริงนะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าในเคสนี้บาเยิร์นจะการันตีตัวจริงให้หรือเปล่า
ครับ หรือโอดอยอาจจะมองว่า เฮ้ย จริงๆ ปีกขวาตัวจริงของบาเยิร์นตอนนี้ก็เป็นแซดนาบี้นะ
อืมพอจะ
ครับ
เออ
เบียดได้
เออ
อืม
เขาถนัดข้างไหนซ้ายหรือขวามากกว่ากัน
คือคาร์ลัมฮัสสันโอดอยเนี่ยเล่นในสองฝั่ง
ในใน อ่า อืม
ช่วงช่วง pre-season เนี่ยเป็นปีกซ้าย
ครับ
ช่วงที่อาซายังไม่ฟิตหลังจากเล่นทีมชาติ
ผมก็ว่าอยู่เห็นเขาเล่นทับตำแหน่งอาซาเลยตอน pre-season
ถูกไหมครับ
อ่า
แต่ว่าพักหลังพออาซาโอ้โหฟิตปังลงต่อเนื่อง โอดอยมักจะถูกจับไปเล่นเป็นปีกขวา
โอ้โหนะถ้าอย่างนี้อยู่ที่ถ้าไปบาเยิร์นแซนนาบี้ปีกขวา
อืม
แล้วก็โอดอยปีกซ้ายหรือจะสลับกันก็ได้
ครับ
ผมว่าก็ก็ได้ประโยชน์กับตัวเขาเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ต้องไปแย่งกับคิงดี้โกมองอีกคนนึงด้วยเหมือนกัน
แล้วมันก็มีคำถามที่น่าสนใจ
อืม
ครับ
ก็คือบาเยิร์นจะกล้าเสี่ยงให้ปีกสองข้างเป็นดาวรุ่งทั้งสองฝั่งเลยหรือเปล่า
อื
เออ
ขาดตัวประสบการณ์นะ
มและ
เออ
และเป็นทีมใหญ่ด้วย อันนี้เป็นปัจจัยแรกนะครับที่ทั้งโอดอยและก็โฟเดนต้องพิจารณา
ครับ
ครับ
ถ้าจะตัดสินใจย้ายทีม
อืมอืม
อืม
แต่ถ้าเลือกเส้นทางไม่ย้ายและ
อืม
ครับ
อยู่ต่อนะครับโอดอยอยู่กับเชลซีต่อไปโฟเดนอยู่กับแมนซิตี้ต่อไป ก็มีอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ฟุตบอลวิสเปอร์ยกขึ้นมาเขา
ครับ
อืม
บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยอายุยังน้อยนะครับโอดอยเนี่ยเพิ่งจะสิบแปดเอง
อืม
ครับ
ยังมีเวลานะครับให้รอคอยโอกาสอีกเยอะเลย
ใช่
ครับ
อืม
ก็ถ้าพูดถึงเคสนี้ก็คือการอยู่กับเชลซีต่อก็ไม่ได้แย่นะ
อืม
อืม
ในในมุมนี้นะ
อืมอืม
เพราะว่าเขามีการยกตัวอย่าง โอ้โหสุดยอดนักเตะของโลกคนหนึ่งในปัจจุบันก็คือลีโอเนลเมสซี่
อืม
ครับ
ที่เขาก็ยกตัวอย่างมาว่าอ่ะอย่างเมสซี่เนี่ยโอเคได้รับโอกาสตอนแรกอายุ สิบเจ็ด ปี
อืม
แต่ตอนที่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัวจริงทุกนัดนะ
อืม
ครับ
มีสลับลงบ้างสำรองบ้างตัวจริงบ้าง
เขา สลับกับลูโดวิกชูวี่ทั้งปักชูรี่ทั้ง
อืม
อ่า
ปักปีกขวา
ใช่ กว่าจะยึดตัวจริงเขาบอกว่าต้องฤดูกาล สองพันหก สองพันเจ็ด ที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็ตอนอายุ สิบเก้า ปีพอดี
อืม
ดังนั้นโอดอยปัจจุบันยังไม่ สิบเก้า ปีด้วยซ้ำ
เออเออเออ
จะสิบเก้า เมื่อปลายปีเนี่ย ดังนั้นด้วยอายุประมาณนี้ ได้ลงเล่นเป็นตัว rotation ไปก่อน
อืมอืม
มันไม่ได้แย่นะ
อืม
เขาบอกอย่างนี้
ใช่ครับจุดเนี้ยแกเรตเซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันเซาเกตบอกว่าตอน
ครับ
pre-season น่ะ
ครับ
มาริซิโอซารีอาจจะมองโอดอยว่าอาจก็เป็นนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่งที่น่าสนใจแต่พอเวลาผ่านไปเขาใช้คำว่า
ครับ
outstanding
อืม
โดดเด่น เซาเกตเชื่อว่าฟอร์มของโอดอยปัจจุบันทำให้ซารีรู้สึกว่าเขาโดดเด่นแล้วจริงๆไม่ต้องรีบอยู่กับทีมต่อก็ได้เพราะ เวลาอายุประมาณนี้กับจำนวนการลงเล่นรวมทุกรายการสิบเกือบเกือบยี่สิบนัดเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลไม่จำเป็นต้องรีบเกินไป
ครับ ครับ อ่า ใช่ ถ้าเรามองจากอายุจริงๆนะ
อืม
สิบแปด ปีได้ลงเล่นทุกรายการ อ่ะ สมมติจบซีซั่นนี้สัก ยี่สิบ นัดทุกรายการเลยนะ
ครับอืม
ซีซั่นหน้าเพิ่มบทบาทให้โอดอย เป็นเล่นสัก
อืม
สามสิบ นัดทุกรายการ
ครับ
สามสิบ กว่านัดทุกรายการ เฮ้ยผมว่าเขาก็มีพัฒนาการที่ได้ลงเล่นมากกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆนะ
และจุดที่น่าสนใจคืออะไรไหมครับจุดที่น่าสนใจคือซัมเมอร์นี้เชลซีมีความเสี่ยงที่จะซื้อนักเตะไม่ได้
ครับ <laughs> เออ จุดนี้สำคัญ
ถ้าเกิดว่าต้องเสียเอเดนอาซาให้เรอัลมาดริดขึ้นมา
แล้วซื้อใครไม่ได้ด้วย
แล้วซื้อใครไม่ได้ผมเชื่อว่าก็มีโอกาสสูงที่เชลซีจะดันเจ้าหนูโอดอยเนี่ย ขึ้นมาเป็นปีกซ้าย ตัวจริงส่วนฝั่งขวาก็แย่งกันระหว่างเปโดรวิลเลียนแล้วก็ตัวใหม่ที่มาแล้วก็คือคริสเตียนพูลิซิช
อืม
แต่อาจจะต้องเพิ่มค่าเหนื่อยให้ด้วย แล้วก็บอกว่านะว่าเองจะเป็นตัวจริงแล้วต้องต้องการันตีให้เขานิดนึง
อ่า ตัวจริงนะพี่ให้นะ
หรืออาจจะแบบอ่ะอาจจะไม่การันตีตัวจริง อาจจะบอกว่าโอกาสคุณมากขึ้นนะอาซาไปแล้ว
<laughs> ครับ
คุณจะได้โอกาสลงในสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคนะ
อ่า ครับ
อืมอันนี้เหมือนฟ้ามีตานะครับเหมือนพรหมลิขิตนะ ว่าเชลซีโดนแบนเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่
<laughs>
เออ
เรื่องแย่ๆอย่างเดียว
ครับ
คุณอาจจะรักษาเพชรเม็ดงามอันนี้ไว้ได้ก็ได้
เออนะครับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับถ้าหากย้ายทีมไปเล่นที่ต่างแดนแล้วเนี่ยแต่ทำได้ดี
นะครับ
อืม
แบบซานโช่เนี่ยเออมันก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่าคิดนะแล้วมันก็จะเป็นผลดีกับทีมชาติด้วย
ใช่ ครับ คือก็ต้องบอกนะว่าถ้าปล่อยไปแบบเนี้ย พวกทีมในอังกฤษเนี่ย เสียดาย
ใช่
ที่มีนักเตะฝีเท้าดีอยู่กับตัวแต่ไม่มีโอกาสได้ใช้
อืม
หรือถ้าเกิดคิดจะไปเอากลับมามันก็ต้องทุ่มเงินมากกว่าเดิมเป็นสิบเป็นร้อยเท่า
ดูอย่าง ในรายของซานโชสิ
เออเออเออ
ไปเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่หรอกแต่ขากลับเนี่ย <laughs> ซึ่งซึ่งโดยเฉพาะในซัมเมอร์เนี้ยที่เราก็รายงานข่าวกันไปใครตามฮาร์ฟไทม์นะครับก็
<laughs> ครับ
เออ
จะรู้ว่าค่าตัวของซานโชพุ่งไปร้อยล้าน
โอ้โห
ปอนด์ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเอาจริงๆมันแพงมากเลยนะ
อืม
ครับ
แต่ถ้าจะคุณจะเอากลับด้วยความที่สัญชาติอังกฤษด้วยมันสำคัญต่อการใช้ผู้เล่น
อืม
homegrown ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย
อืมอืม
ถ้าจะเอาก็ต้องก็ต้องทุ่มอ่ะซึ่งแมนยูไนเต็ดเป็นข่าวอย่างหนักด้วย
อืมอืมอืมนะครับอันนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะครับซานโชเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้
ครับ อืมอืม
ครับ
สำหรับการย้ายกลับคืนสู่พรีเมียร์ลีกคือเขาจะมีโควต้าอันเนี้ยหลายคนก็สอบถามเข้ามาเยอะเรื่องของ homegrown
อืม
ครับ
อันนี้มันสำคัญแต่ละแต่ละสโมสรจริงๆนะครับเป็นโควต้าที่ทุกๆทีมจำเป็นจะต้องมี
อืม
ครับ
นะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะผิดกฎนั่นเอง
คือจริงๆถ้าเกิดคุณจะส่งผู้เล่นแบบไม่มีกฎ homegrown เลยได้ไหมได้นะครับแต่ว่า
อืม
max ของผู้เล่นในการลงทะเบียนนักเตะมันก็จะน้อยลง
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าคงเป็นเรื่องยากที่คุณจะส่งแค่สิบเจ็ดคนลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาล
เพราะถ้าเจ็บขึ้นมา
อืม
โอ้โห
เป็นไปไม่ได้เลย
งานเข้า
สิบ สิบเจ็ดคนเนี่ยสิบเอ็ดบวกเจ็ดมันก็เกินแล้วถูกไหม
อืมอืม
ใช่
แต่โควต้า homegrown เขาให้เต็มที่คือแปดคน
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของ homegrown เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
คือกฎนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อจะดันนักเตะดาวรุ่งในชาติเขาด้วย
เออ
อืม
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีกฎนี้อ้าวก็ก็มีตังก็ซื้อเข้าไปสินักเตะต่าง
ครับ
อืม
ชาติเก่งๆฝีเท้าดีแต่ไม่ปั้นนักเตะอังกฤษเลยพวกคุณก็จะไม่ได้เห็นซานโชหรือคุณก็จะไม่ได้เห็นโอดอย
<laughs> ครับ
หรือนักเตะดาวรุ่งอีกหลายๆคนที่จริงๆนักเตะอังกฤษ รุ่นใหม่เนี่ย
อืม
ที่ได้แชมป์โลก ยู สิบเจ็ด เนี่ยผมว่าน่าปั้นหลายคนมาก
แววดีมาก
อืมเก่งหลายคนนะครับดังนั้นก็ไม่แปลกที่ค่าตัวของซานโชจะพุ่งแตะหลักหนึ่งร้อยล้านปอนด์
ๆครับ
ครับ
นะ
อืม
มาทิ้งท้ายกันที่โอกาสดีกว่าโอกาสในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้
อ่ะ
ครับ
นะครับสำหรับโอดอยนะเอาโอดอยก่อนนะ
ครับ
ครับ
เอาโอดอยก่อนว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งสองคนคิดว่าโอกาสย้ายทีมมากน้อยขนาดไหน
อืมโอ้โหเอากันที่คาลัมฮัสสันโอดอยก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
คือเจ้าหนูโอดอยเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับเอเดนอาซาด้วย ถ้าเอเดนอาซาอยู่ต่อเปโดรวิลเลียนไม่ย้าย
ครับ
แล้วได้คริสเตียนพูลิซิชมาอีกซึ่งได้อยู่แล้วเพราะเซ็นไปแล้วถ้ามันเป็นเคสแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าโอดอยยังไงก็ย้าย
ครับ
แล้วสัญญามันเหลือถึงปี สองพันยี่สิบ ถ้าเชลซีไม่ขายซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสเสียฟรีๆแต่ในทางกลับกันถ้าเสียอาซาขึ้นมาเหมือนที่ผมบอกไปครับว่าเชลซีเนี่ย ถ้าจะหวังพึ่งแค่พูลิซิชเปโดรวิลเลียนทั้งฤดูกาลสามคนเองอะ ในแบบที่ซื้อไม่ได้
ครับ
ผมว่ามันลำบากเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเก็บโอดอยเอาไว้ถ้าเสียอาซาแล้วซื้อใครใหม่ไม่ได้
ครับผมในเรื่องของโอกาสเนี่ยผมก็ตามที่ปีเตอร์โบ๊ทพูดมาเลยว่า
อืม
โอกาสอยู่ต่อกับย้ายเนี่ยมันก็มีประมาณนี้แหละแต่ถ้าพูดถึงความเหมาะสมดีกว่า
ครับ อ่า
ผมว่าได้ทั้งสองทางนะ
จริงครับ
เพราะว่าอยู่กับเชลซีผมเชื่อว่าเขาจะได้รับโอกาสลงมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอาซาไปแล้วก็ผมเชื่อว่าเชลซีพยายามต่อสัญญาเขาอยู่
อืม
นอกจากเรื่องเงินแล้วจะต้องการันตีว่าคุณจะได้ลงเล่นมากขึ้นนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ถ้าจะย้ายจริงๆดูจากทีมที่สนใจตอนนี้
ครับ ครับ อืม
มีบาเยิร์นเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่มกราคมแล้วมีดอร์ทมุนด์ด้วยอาจจะมีทีมในอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลมาเอี่ยวๆแต่ผมว่าทีมจากเยอรมันน่าจะการันตีโอกาสลงเล่นได้มากกว่า
ดึงดูดกว่า
ดังนั้นไปก็การันตีได้เหมือนกันว่าคุณก็จะได้ลงเล่นเหมือนกันดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของตัวโอดอยเองเลย
คือ
อืม
เลือกให้ถูกแล้วกัน
ตอนนี้มันมีข่าวว่าบาเยิร์นยังเป็นเต็งหนึ่ง
อืม
แต่พักหลังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็
ครับ
ขยับขึ้นมาสูสีแล้ว เพราะสมมุตินะ ถ้าเขาเสียจาดอนซานโชให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
เขาย่อมต้องการหาปีกคนใดคนหนึ่งไปแทนที่
ครับ
จริงๆไม่ใช่แค่ซานโชด้วยพูลิซิชนี่ก็ขายให้เชลซีแล้ว
ครับ ถูกต้อง
ถูกไหม โอกาสไปดอร์ทมุนด์มันแทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าคุณไปคุณตัวจริงแน่ๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นมองในมุมนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะย้ายเหมือนกัน
อืม
แล้วดอร์ทมุนด์ขึ้นชื่ออยู่แล้วซื้อเด็กมาและใช้งานเนี่ย
อืม
เออ
<laughs> ไม่ได้ซื้อเด็กมาดอง
โดยเฉพาะ ในช่วงหลังๆเนี่ยตำแหน่งปีก
เออ
เอามาปั้นแล้วขายดีมาก
ปั้นแล้วขายปั้นแล้วขาย
เออตำแหน่งปีกด้วย
ถูกครับ
<laughs> ครับ
นะครับอ่าอันนี้เป็นโอดอยส่วนซานโชคิดว่ายังไงบ้าง
อืม คนแรกก่อนเลยฮะ
อ่ะซานโชนะครับอ่าในรายนี้เนี่ยถ้าเราดูจากแหล่งข่าวที่รายงานล่าสุดปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมีเทเลกราฟนำมาด้วยเดลี่เทเลกราฟต้องเลยบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดน่าจะสนใจจริงๆแหละเจ้าหนูคนเนี้ยอยู่ที่แมนยูไนเต็ดแล้วแหละว่าถึงซัมเมอร์จริงๆร้อยล้านจะกล้ากัดฟันทุ่มไหม
โอ้โห อืม อืม
แต่ถ้าถามถึงความเหมาะสมว่าซานโชควรกลับไหมตามหัวข้อเลยว่าซานโชควรกลับอังกฤษไหมเนี่ยทั้งๆที่ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสต่อเนื่องกับดอร์ทมุนด์แล้วนะผมมองว่ากลับก็ดีนะเพราะในแง่ของแมนยูไนเต็ดเองถ้าเขากล้าที่จะทุ่มร้อยล้านผมว่าเขาคงไม่เอาซานโชเป็นแค่
ครับ
super sub หรอก
ครับ
เขาจะต้องเอาซานโชลงเล่นเป็นตัวจริงเลยอาจ
อืม
อืมอืม
จะเป็นฝั่งขวา
อืม
ใช่ไหมแล้วก็ฝั่งซ้ายมาร์คซิยาว
อืม
ครับ
อืม
หน้าเป้าอาจจะเป็นแรดฟอร์ดโอ้โหผมว่าเป็นสามแนวรุกที่ค่อนข้างเร็วแนวรุกแตกพอสมควร
อืมอืม อืมอืม
นะครับ
อืมอืมนะน่าสนใจ
คือ
อืม
เคสเนี้ยผมมองว่า
ครับ
อายุเท่ากันก็จริง แต่ปัจจัยที่ทำให้ย้ายอะผมมองว่าเคสของจาดอนซานโชถ้าย้ายอะเจ็บตัวน้อยกว่า
ครับ
เพราะอะไร ผมมองว่าจาดอนซานโชถึงแม้จะอายุ สิบแปด ปีหรือจะเรียก
ครับ
สิบเก้า ก็ได้ มันเกิดเขาแล้วถูกไหม
อ่า วันเกิดไปแล้วเมื่อมีนาคมเนี่ยแหละนะครับ
อ่า ครับ แต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองกับดอร์ทมุนด์มาหนึ่งซีซั่นเต็มๆว่าเฮ้ยปีนี้เขา
อืม ครับ
top form จริงๆ แย่งปีกขวาตัวจริงมาจากคริสเตียนพูลิซิช
ครับ
เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แพงไหมแพงครับ แต่ผมว่ามันมีเหตุผลที่ทำให้แมนยูกล้าทุ่ม
โอ้โห
อายุแค่นี้ ฟอร์มประมาณนี้ คือโอเค ผมว่าหลายคนอาจจะบอก เฮ้ย มันแพงไปสำหรับนักเตะดาวรุ่ง
มันแพงจริงนะ
แต่ผมว่ามันเป็นความเสี่ยงที่น่าลอง
เออ
อืม
ถ้าเกิดได้ไปอยู่แมนยู ถ้าเล่นดีขึ้นมา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์จะกลายเป็นถูกไปเลย
สิบปีเพิ่งอายุสามสิบเองอะ
ถูกไหม
เอ้ยสิบปียี่สิบแปด
เออ
ยังไม่สามสิบเลยด้วยซ้ำผ่านไป
อืม
ใช้ใช้สิบปี
สิบปีอะ
ปีละสิบล้านปอนด์ ถ้าซื้อไปแล้วเล่นคุ้มเลย
ยังคุ้มเลย
ถูกไหม
เออ
ในขณะที่คาร์ลัมฮัสสันโอดอย ย้ายก็ย้ายได้เอาจริงๆ เพื่อโอกาสลงสนาม
ครับ
แต่ ของโอดอยเนี่ยย้ายผมว่ายังไม่การันตีตัวหลักเท่ากับซานโชย้ายไปแมนยู
ต้องไปวัดดวงอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะ
เออผมบอกว่ามันต่างกันตรงนี้เหมือนที่โค้ชแรกผมเห็นด้วยมากว่า
อืม
ครับ
ระดับร้อยล้านปอนด์ถ้าจะมีทีมไหนเอาเขาไม่เอาไปสำรองหรอก
อืม
ซานโชการันตีว่าถ้าย้ายก็ยังเป็นตัวจริงต่อ
ใช่ ครับ อืม
อืมนะครับนี่คือบทวิเคราะห์นะครับที่เราสามคนนำมาฝากสุดท้ายโอดอยย้ายไปเล่นกับซานโชที่ดอร์ทมุนด์
อืม
ยืนปีกซ้าย
<laughs>
หรือว่า
ปีกขวาคู่กัน
หรือว่าสนใจไปบาร์เซโลนาสักคนไหม
เอออาจจะเต็มแล้ว
ครับ
ชอบชอบไหมดาวรุ่งแต่ว่าปีกล้นแล้วนะ
ตอนนี้ ปีกล้นแล้วนะ
นอน
มีอยู่
ครับโดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับ
นะบาร์ซ่ามาดริดเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องดีนะจริงผมมองว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าสองทีมจากสเปนไม่เข้ามาเอี่ยวด้วยเนี่ยมันเป็นโอกาสเออเป็นโอกาส
เออดีละ
ไม่
สำหรับทีมอื่นมากกว่า
ไอตอนนี้ไม่เอี่ยว
เออ
อีกห้าปีข้างหน้า
อ่ะสมสมมติแม่งเก่งมากๆเลยแม่งแบบยิงยี่สิบลูกสามสิบลูกต่อฤดูกาล
เอาไม่แน่ เออ เอาไม่แน่เออ
มา น่าจะมา
<laughs> ผมว่ามาทั้งคู่สองคนเนี่ย
คือมันเร็วไป
เออ
เออ
ทีมอย่างมาดริดอย่างบาร์ซ่าที่จะมาเอานักเตะอายุ
ครับ
สิบแปด สิบเก้า ปีน
ครับ
ครับ
ะแต่ว่าถ้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ไม่แน่เออ
อืม ไว้โตก่อนค่อยว่ากัน
ครับ
เออ
คือจริงๆเขามีไปเอามาบ้างแล้วล่ะอย่างเดมเบเล่ก็เอามาตอนอายุน้อยหรือว่า
อ่า
อ่า
อย่างอ่าวินิซิอุสจูเนียร์นี่ก็อายุน้อย
อ่าก็มีเอามา
อืม
แต่คือเขาไปเอามาแล้วไงเขาจะไปเอามากองกองกันก็ใช่เรื่องอยู่นะ
ใช่ ไม่ได้นะครับอ่ะนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะก็ฝากเหมือนเดิมครับใน
ครับ
Facebook กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe อันนี้สำคัญมากๆนะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากพวกเราสามคนนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ